สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 สิงหา 2567 ใช่ป่าวะใช่ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ชุดแต่งนะครับ จากค่าย RC4 ครับวันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งที่แบบเป็นประตูนะครับเป็นประตูหน้านะครับสำหรับรุ่น XtraCab นี่ XtraCab นะครับแล้วก็รุ่น 4Runner นะครับ เพราะว่า อันนี้มันประตูหัวมันเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัว วัสดุก็เป็นพลาสติก ABS นะครับเป็นพลาสติก ABS แล้วก็ที่เขาให้มามีอะไรบ้างในถุงนี้ก็คือ 1 เป็นประตูเป็นฝาด้านนอกนะครับแล้วก็ 2 ก็คือ 2 ฝั่งนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตัวแผงประตูด้านใน 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวกั้น เป็นตัวบาร์เป็นตัวเหล็ก แต่ว่ามันเป็นไม่ได้เป็นเหล็กนะมันก็เป็นตัวกั้นเนี่ย กั้นแบบไม่ให้คนตกมานะเพราะว่าตัวประตูเนี่ยเวลาติดแล้วเนี่ยมันจะเว้าลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีบานพับให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแม่เหล็กนะครับไว้เวลาปิดประตูได้นะครับ ก็ครบเลยนะสำหรับท่านที่มีรุ่นนี้ 4Runner หรือว่า XtraCab อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็อยากจะแต่งให้มันดูเป็นรถแข่งแข่งหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์นะที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ เราก็อาจจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับหรือว่าเป็นสีดำเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสีอื่นเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ ก็อันนี้เนี่ยเวลาเขาให้มาเนี่ยให้มาเป็น4ชิ้นเราก็ต้องมาประกบติดเองนะครับแล้วก็ใส่บานพับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ทำสีหรือไม่ทำสีก็ได้นะครับอันนี้รหัสก็คือ Z-S0249 นะครับเขาเรียก half door นะครับก็คือเป็นประตูแบบครึ่งนะครับของ Toyota 4Runner แล้วก็ XtraCab นะครับ ก็สำหรับ2รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ RC4 ซื้อลิขสิทธิ์ Toyota มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำว่า Toyota เลยนะครับข้างหน้านะครับก่อนหน้านี้เป็น TF2 เนี่ยก็ทำรูปลักษณ์ให้เหมือน Toyota แต่ว่าไม่ได้ติด โลโก้ Toyota นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็น Toyota ก็ต้องมาติดเองแต่ว่าถ้าเป็นบอดี้2บอดี้เนี่ย ก็เป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota เลยนะครับกระจังหน้าก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยหลังๆเนี่ย RC4 ทำรถออกมาเนี่ยก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นก็คือ 1 ภายในก็จะมีมาให้แล้วแล้วก็สวยงามด้วยเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ2ก็คือฝากระโปรงเปิดได้แล้วก็จะมีเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ประตูก็จะเปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็พวกช่วงล่างต่างๆเนี่ยก็จะปรับปรุงเป็นพวกคานที่มี universal ให้แหนบเป็นแหนบนิ่มอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ระยะหลังๆนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะ ได้รถรุ่นนี้ก็คือ ดูราคาเนี่ยก็จะ สูงกว่าตัวปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรวมออปชันต่างๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ได้บอดี้ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ แล้วก็ของแต่งต่างๆ ล้อยาง ช่วงล่างแหนบเนิบ อะไรพวกนี้แล้วก็มีหลอดไฟมาให้ด้วยคุ้มเลยนะครับ ก็กลับมานี้ก็คือถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้แบบ ของแต่งแบบเป็นประตูแบบครึ่งนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัว ครึ่งประตูแต่งของ 4Runner กับ XtraCab นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับ ของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับใน Shopee ตอนนี้ก็กำลัง จัดหมวดหมู่นะครับ เวลาเข้าไปหาสินค้าก็จะได้ง่ายนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะ ได้รูปสินค้าเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ไลน์มาถามได้นะครับไลน์ก็ HD Alien นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 หรือว่า inbox มาในเพจ Facebook ก็ได้ครับ Facebook แล้วก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ